ส่งงาน All New ครับ จัดทรงย้ายแหนบ ล้อ D วัน ครับ S R ล้อ D วัน เลนโซ่นะครับ ยางนิโตะสองห้าห้าห้าสิบแปด ล้ออยู่ตรงกลางครับ เอาไม่ยันแน่นอน ของแถมครบครับ สเปคล้อ D วัน ครับ เลนโซ่แท้นะครับ หนึ่งจุดเก้า จัดทรงย้ายแหนบ หน้าสองหลังสี่ครับ สุดครับ สวย อันนี้ดัดคอม้าแก้ล้อแบะให้เรียบร้อยนะครับ ดูล้อหน้าครับ ไม่แบะแน่นอน คอม้าเรียบร้อย เดี๋ยวพาดูเพลานะครับ อุปกรณ์ครบครับ พร้อมโช้คหลังจบเลย เดี๋ยวพาดูเพลาครับ เพลาไม่ยันแน่นอน สุดๆครับ การันตี จบสุดครับ